สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวรัตนภรณ์ วันทนีย์ศรี ชื่อลายน้ำดื่มสายน้ำ เลขรหัสประจำตัวพระอริยะ 66-07-122 ข้าพเจ้าเข้าฝึกพระโสดาบันเมื่อวันที่ 5 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 ห้องฝึกที่ 358 คุณครูผู้ฝึกคือคุณครูเล็ก คุณครูผู้มีแต่ให้ และผู้แนะนำเข้ามาฝึกพระโสดาบันในครั้งนี้ คือนางสาวบุญนิสาแก้วพาวงศ์ และได้พระโสดาบันเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 รวมทั้งสิ้นเข้ามาฝึกกับคุณครูเล็ก รวมทั้งหมด 38 วัน ใน 38 วันที่ข้าพเจ้าได้เข้ามาฝึกพระโสดาบันนี้ คุณครูเล็กจะพร่ำสอนในการจับภาพพระให้ได้ในจิต และก็ให้แผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรตลอดเวลา ถ้าเกิดมีปัญหาสิ่งไหนติดขัด สงสัยไม่เข้าใจก็จะสอบถามคุณครูเล็ก คุณครูเล็กก็จะให้ความกระจ่าง ทุกเรื่องหาทางแก้ไขเพื่อที่จะให้ศิษย์คนนี้ไปถึงฝั่งอย่างสวยงาม การเริ่มเข้ามาฝึกพระโสดาบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้ารักในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐมเป็นที่สุด และหลวงพ่อฤๅษีลิงดำเป็นที่สุดเหนือเศียรเกล้าของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะจับภาพพระเป็นภาพขององค์หลวงพ่อฤๅษี นั่งสมาธิในท่าขัดเพชรตลอดเวลา ภาพจะให้เป็นภาพที่กระจ่างใส เป็นภาพที่นิ่งๆ เป็นภาพใสอยู่ตลอดเวลา ข้าพเจ้าจะจับภาพองค์หลวงพ่อไว้ที่ศีรษะ และก็จะกล่าวแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ให้ได้วันหนึ่ง 10 ถึง 20 ครั้ง ข้าพเจ้าจะเชื่อฟังคุณครูผู้ฝึก คุณครูเล็ก ใจดี สอนศิษย์ ให้มีความใจเย็น ให้มีความปล่อยวางได้ตลอด สิ่งไหนที่คิดติดอยู่ในใจ ให้เราวางสิ่งนั้นลง แล้วกลับมาจับภาพพระ ให้นิ่งๆ ให้จิตจดจ่ออยู่กับพระ ให้อยู่กับการแผ่บุญ ถึงแม้บางครั้งในการปล่อยวางของข้าพเจ้า จะยังไม่นิ่ง จะยังปล่อยวางยังไม่ได้ แต่โดยอาศัยที่เชื่อฟังคุณครู คุณครูบอกอะไร ก็จะทำตามที่คุณครูบอกมาทุกครั้ง เป็นความปลาบปลื้มดีใจมากที่ได้เข้ามาในกลุ่มพระโสดาบันได้มาฝึกตรงนี้ ทุกวันนี้การจับภาพพระถึงแม้ว่าจะยังไม่นิ่ง ยังไม่ได้ตลอดเวลา แต่คือพอนึกขึ้นได้ทีไรก็จะจับภาพพระในตอนนั้นทุกครั้งจะไม่ปล่อยให้จิตว่าง ให้นานเกินไป ไม่ว่าจะทำงาน ทำการ เดินไปตรงไหน นั่งตรงไหน ก็จะจับภาพพระไว้ตลอด รวมถึงการถวายบุญ แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณครูเล็กจะเป็นคนคอยบอก คอยสั่งสอน ให้บอกว่าทำตลอดเวลาที่จิตเรานึกถึงที่เราจิตเรานึกขึ้นได้ อย่าปล่อยให้จิตเราว่าง ขอบคุณคุณครูเล็กมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ